ทุพัทยาค่ะทุกคนนี้เป็นห้องคอนโดสวนน้ำนะคะหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขกนะคะคอนโดดิแคริบเบียนค่ะ อยู่บนเขาพระตำหนักนะคะ ทะเลจอมเทียนใกล้มากๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูภายในห้องนะคะ นี่เป็นระเบียงหน้าห้องให้ดูวิวบรรยากาศหน้าห้องก่อนนะคะ สวนน้ำใหญ่ๆจุกๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนระเบียงหน้าห้องก็แบบนี้เลยค่ะทุกคนที่มีเครื่องซักผ้าให้แบบนี้เลยนะคะ และนี่คือภายในห้องค่ะทุกคนตกแต่งแบบนี้เลยค่ะโต๊ะทานข้าวนะคะ ในส่วนของครัวนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ส่วนของมุมของห้องนั่งเล่นนะคะ ทุกคนแอร์ทีวีตู้เย็น air condition มีสองตัวนะคะเดี๋ยวไปดูห้องนอนกันค่ะ นี่คือภายในห้องนอนนะคะ ทุกคน หน้าต่างห้องนอนเป็นวิวสระว่ายน้ำด้วยนะคะตู้เสื้อผ้ากระจกเต็มบานนะคะ ไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องนี้ราคาดีมากขายถูกมากๆค่ะ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านเท่านั้นนะคะ ใครชอบนะคะ พิกัดใกล้ที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ ใกล้เขาพระตำหนักใกล้ทะเลจอมเทียนใครชอบติดต่อโอมาได้เลยนะคะเดี๋ยวโอจะทิ้งพิกัดทิ้งรายละเอียดให้นะคะ ห้องนี้ปล่อยเช่าด้วยนะคะ ทุกคนรายปีหนึ่งหมื่นเท่านั้นค่ะ แล้วก็หกเดือนก็รับนะคะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเท่านั้นจ้า ใครชอบทักหาโอได้เลยนะ แล้วเจอกันที่พัทยานะคะ คอนโดสวนน้ำสวยๆแบบนี้เลยค่ะของโอ